What's your name? Your name, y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 our name.
ตัวสูง
เราต้องเปิดแถบขึ้นมาเปิดกล่องในตัวเรานะพี่งั้นเราไม่มีปืนเล่นนะ
โอเคโอเคหมวดนี้หมวดนี้เข้าใจได้
เย้ โอ้โห
โอ้โหเยอะจังอะ
เอ้ยหลังเฮามีเหรอพี่
เรายึด โบสถ์นะ
เอายึดถ้ายึดถ้ายึดบทถ้ายึดบท
เรายึดโบสถ์เลย
หลัง หลังเฮามีป่ะ
กูเปิดกล่องเลย เอ อาร์ เร็ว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  เอ็ม จี
ผมไปเล่นหาปืนอยู่
เหี้ยเนี่ยเอเค มันไม่มีแล้วไม่ได้เยอะจะมาว่ะ What
อย่าได้กดดังนะ
ไปเล่นหาปืนเสยใน ในบท
เชื่อ
เออ
ลงอยู่ลงอยู่
เล่น
ลืม
ลงอยู่
หาก็ได้
ลืมลืม
เล่นหาก็ได้อีกอยู่
เรียนหาก็ได้
วิ่งหาก็ได้เพิ่มอยู่นะ
โอ้ปืนยังไม่เนี่ย
มา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่กันยี่เส
บัวว่ะ ได้แต่แบริวว่ะ
ได้เอเคผมอ่ะ เฮ้ยแบริ่วผมโค
สุ่ม ยู เอ็ม พี สวย
แต่บ่มี
เหรียญแมง ยู เอ็ม พี เลยกู
ชาติกันแล้ววะ วงเราวงเรา
บ่มีกิบว่ะ
ข้างหลังเฮาก็มีเด้อนะ
เฮ้ย พวกนั้นต้องเข้าวงพวกนั้นต้องเข้าวง
มากเขียวอ่ะ มากเขียวมีคนอยู่นะ
มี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  เฮ้ยไหนต้องออก เอส อาร์ ศูนย์มวยมีวะ
กระสุน เอามันมีทางลง
ไม่มีกิฟปืนนะ
เอาห้องลับก็มีเด้อ
แมนห้องลับนี่
เอากูเพิ่งรู้เลย
อ๋อนี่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 
ห้องลับ มีมีมีไหม
เหี้ย
มีกิฟปืนไหม
นี่กูดังเหรอ
เปิดบ่มีวะน้อง
หินตรงหินตรงหินมาเหมือนกัน มานี้ก็มี โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยไม่ได้โอ้โอ้โอ้
มันจะออกจากโกดังนะ
เดินวิ่งอยู่ข้างล่างเลย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เอ้า
ว่ามาแบบที่มันละยี่กูเนี่ยเนี่ย
ผมยิงถึงไอ้ฟิว
ทีมกูทั้งนั้นเลยตอนนี้
เออ เฮ้ยนอกวงนอกวงนอกวง
ได้สโมกได้สโมก
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
มาเขียว มาเขียวมี
เช็คหลังหน่อยเช็คหลังหน่อย
น็อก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 
สวยสวย
อ้าวลัดหนึ่งคิวแล้วจะว่าดิ <laughs> ลัดหนึ่งคิวแล้ว เอาให้หมดเอาให้หมด
ตายหนึ่งนะ
เอ้ย
ว้าว้าว้าเอาถือไปยิง
เอาเฮ้ยบังกูวะ
อยู่ไหนพี่
หนีหนี
อยู่รถเหรอ
มาเขียวมาเขียวมาเขียว
ปั๊มปั๊มยับปั๊มยับ
เอ้ยเอ้ยเอาวะ โว้โว้โว้
ใครอ่ะมีคนมาขวาดิ มีคนมาขวานี่ เข้าโบสถ์ก่อนละกู
มีคนมาขวาเต็มเลย
เข้าโบสถ์แล้ว จิตไม่อยู่แล้วเราลงไปห้องลับกันไหม
หยอดระเบิดหน่อยนึงเอาอย่ามากูเหรอ
แก๊ง Power Ranger อะ
เข้มครับจ้าดิ
แคมแล้วหาหมองอยู่เลยห้อง
นี่เสียงกันมาก
ขากกูดักไอ้ขาก อันนี้ห้อง
กูแคมอยู่วิวกูแคมอยู่
นี่เซกาวอ่ะ
พาวเวอร์เจอร์ อ่า มามา
รวมพลังมารวมพลังนี่
มันลบพลังมันลบพลัง
เอาลงไปแล้ว
รวมยังไงวะ
กูแคมกูแคมกูแคมวิวกูแคม
รวมพลังนี่
กูแคม
ขึ้นไปยังไงบ้าง
เนี่ย ขึ้นไปยังไง เปลี่ยนตัวหนังสือกันมา เอ้ยกูแคมกูแคม แม่งเงียบไปแล้วอะ
ผมอยู่ของล่างนะ
โอเค
แล้วกูเช็คประตูเดียวมัน
โอเค
เข้มเลยจังหวะนี้
เอาวงมันมาบีบเหรอ เอ้ยบีบบีบ
บีบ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 
บีบพี่บีบบีบ ขอเลยขอลอกเลยอย่าอย่าบีบออก
รู้แล้วว่าเตี๋ยวอยู่ในโบสถ์ข้างนอกอะล้อมเต็มอะ
บทบทนี้กูยึดอะ
<laughs> วกจบบทให้มัน
ห้าแล้วเข้ามีโอกาสในที่หนึ่งกูละ
ตัวแฟตจะมาวะ
ไอ้ได้เยอะ
อืม
ติมจัดติมจัด
แฟตมากกูประหยัดเลย
ติมจัดจะวะเนี่ย
เฟต แฟตมากกูก็ไม่กลัวนะ
ขึ้นไปอีกได้หมด
บ่ได้ละบ่มีหมองขึ้นละ
ฟังฟังลงขามได้วะ
ฟังสงครามบ่มี ขึ้นได้สุดก็แค่เนี้ย
cover ด้วย cover ด้วย
ได้ยินเสียงแป้งๆเนี่ยแถวเนี่ยไหนวะ
อ่า แถวตึกนี่วะตึกนี่วะ เดานะ ว่าอยู่ในร่องน้ำอ่ะ
เออน่าจะลองน้ำอ่ะ โคตรเงียบอ่ะโคตรจิมอ่ะ เสียงปืนแล้วโคตรนิ่งเลยอ่ะ
ต่างคนต่างเจ็บเลยกัน
เฮ้ยวงบีบวงบีบวงบีบ วงบีบแล้ววงบีบแล้ว หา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 
แต่ละคนแม่งโคตรติ่มเลย
หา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  หาอยู่หาอยู่
ได้ที่หนึ่งนี่ห้าเลยเด้นี่
นี่นี่เจอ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 
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ตรงมาร์ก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 
สวย
มันวิ่งข้ามถนนไปเมื่อกี้
ซองเล่นลูกซองกันละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยเจอเจอกำแพงกำแพงกำแพง มาเหลืองเลยกำแพงนี่กำแพงนี่เข้าไปแล้วเข้าไปหลังบ้าน
แต่บ่น้อยเห็นอย่าง
ก็รู้อะ
ไอ้เพื่อนมีตัวแทรกซึมเข้ามา
เรากำลังติ่มอยู่นะ
รอชุบด้วยรอชุบด้วย เห็นบวกอะไร
ใครยิงกันไม่สนใจ
บวกปลาฉลามมาเมื่อกี้นี่ วงเรา อัปเดต
สวย
เอ้
ว้าว
สวย
ย
บทนี้เราคลองก็
ลองงัดรถไป
ฟอร์มแล้วหน่อยบัตร
มันมาไปมันมาไป
ยัง เอ้าอยู่ไหนวะ
เต็ม
เปิด
เดี๋ยว
บ้านเลย
จุดเปิดจุดเลยแบบนี้
เจ็ดห้า
เต็มบ้านเลย
สิบสองคนน่ะครึ่งหนึ่งอ่ะ แก่งแล้วพัดเซียวตายไปมาพี่
ตายแล้ว
เอ้ยลูกซอง
ฟันจัด เดี๋ยวไปยูเอ็มพีวัน
อยากเห็นแล้วเหรอ
เล่นน้ำ
ตึงไปเปล่า
ยูเอ็มพียูเอ็มพียูเอ็มพี
ตึงไปเปล่า
ติมติมเว้ยติม
ฮาจัดฮาจัด
เออ เออเออไอจีเอากูสั่งงัดอย่างเดียวเว้ยกูเงิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ของผมยึดบทเนี่ย
เห็นอยู่กูกูอยู่เทั้งหลังคาแล้วกูได้ฝ่าวลง เอาแชมป์ให้กลับขึ้น เค เค ที ห้องให้มันได้นะ
ผมแคมป์ที่ไว้หมดแล้ว
ตอนนี้เขา อุ้ยน็อกแล้วน็อกแล้ว เฮ้ยน็อกอีกน็อกอีก ไปช่วยแล้วเนี่ย
แม่งเลย
เอ้าธนดลโดนแล้ว
เออบักท่านโดนอะไรยิ่งไอ้น้องแต่มัน
เอาแล้ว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 
แม่งแฟตเข้าบ้านกูสามสี่ลูกขาวเบิดเลย
ปีนเปียโนอะไรวะเดี๋ยว
จังหวะ
ปีนได้อยู่นะ
บอลมาโดนกูบอล สโมกชุบกันอยู่เนี่ย
บินมาได้มัน
บอลลงมาบอล
เอ้ยได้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 
เออหลังหลังโกดังเรามีนี่
มันไก่มาแล้วพี่มันไก่มาแล้วกูไปอย่างนี้ไม่ได้กูแคมป์อยู่ เดี๋ยวกูส่งอภิวัต
นี่ไงมีคนข้าง
ย้อยหัวงัดนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ในห้องบอ
ขังเข้ามาแล้วเดี๋ยว
น็อกน็อกตรงนี้น็อก
เย
ตรงนี้น็อก็
ดเย็ดตึงแล้ววะอภิวัตอ่ะ
ระเบิดไฟแดก
เย็ด โอ้กูส่งมือส่งมือปืนไม่ผิดตัวนี้
โอ้ยเลยว่ะ หลัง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 อันนี้เขาเด้อ น็อกอยู่ตรงนี้นะตัวหนึ่ง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
บ้านไหนพี่
มากเรื่องเลยในบ้านเลยบ้านเลย
ขางมาขางมาหลังบนมาหลังบนมา
ตัวนี้วิ่งละ เขามีเอดีวะ ไอ้ธนดล ธนดลอยู่ข้างหลังธนดลแตก
อ้าวหมด
ธนดลน็อกไง
โดนตายแล้ว
บนบ้านปะ นี่ตรงข้ามนี่ตรงข้าม
หลังโบสถ์ไม่มีไฟกล้ามาเลยวะ
โอ้
อ่าวงหมดนะจังหวะนี้
อ๋อสโมกห้าลูกมาที่หลัก
ไปเอาพี่ เขาต้องเอาแล้วพี่จังหวะนี้
เหลือสี่สี่นะ
วงบีบบ้านนะบอล
โอเค ที่ใต้เนินนี่บ่นี่
ขึ้นข้างบนดีกว่าวะ งอไป
อ๋อติดติดแฟตผู้ใดเนี่ย หน้าบ้านหน้าบ้านวะ
อ้าวน็อกวง
น็อกน็อกน็อก
เหี้ยบัวจัดบัวจัดวัน
หัวกันหัวกันจังหวะนี้
เอ้ย
รวมพลังครับรวมพลัง
ลงมาแล้วลงมาลงมาแล้ว
รวมพลังรวมพลังรวมพลัง
เต้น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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นก่อนเต้นก่อน
เตะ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 
เย็ดเย็ดเย็ด
รวมพลังรวมพลัง
เย็ด มีรางวัลวะนี่มีรางวัลวะนี่
นี่
มีรางวัลวะ ในแชมป์นี่มีรางวัลวะ
เอ้ยเต้นเต้นท่าเดียวกัน ลงมาแล้วลูก เสียงพาวเวอร์เลเจอร์เลย
ว่าฮะ